ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเจอกันเป็นประจำนะครับก็จะมีสูตรหวย มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตร2ตัวบน นะครับตรงๆนะครับชุดเดียวนะครับผม นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ ในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักพันนะครับบวกหลักพันบวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่าง บวกด้วย8คงที่นะครับ แล้วก็หลักพันนะครับบวกหลักพันบวกหลักพันนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ บวกหลักร้อยบน นะครับ10บนนะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ หลักพันนะครับผมบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข4บวกหลักร้อยบน นะครับก็คือเลข0บวกหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข3บวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับ ก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด7หลักนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ4บวก4บวก0บวก3บวก3บวก7บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ29นะครับ เราก็จะได้เลข9มา ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ ก็คือเลข4 บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข0นะครับ บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข8บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข5นะครับ แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับอีก1ครั้งนะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักหน่วยนะครับ ก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด7หลักนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ4บวก4บวก4บวก0บวก8บวก5บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ33นะครับผมเราก็จะได้เลข3มาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับ ทั้งหลัก10นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับผม ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ9 3นะครับ เลข9นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข3นะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักพันนะครับผมบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข7บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข8บวกหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข3นะครับ บวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับ ก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่อีก1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ7บวก7บวก8บวก3บวก3บวก9บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ45นะครับผมแล้วก็จะได้เลข5มาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ ก็คือเลข7 บวกหลักร้อยบน1ครั้งนะครับ ก็คือเลข8บวกหลัก10บน1ครั้งนะครับ ก็คือเลข9นะครับบวกหลัก10ล่าง1ครั้งนะครับ ก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ7บวก7บวก7บวก8บวก9บวก5บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ51นะครับ ผมเราก็จะได้เลข1มาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ5 1นะครับ เลข5นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข1นะครับก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักพันนะครับผมบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข6บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข0บวกหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข1บวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับ ก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ6บวก6บวก0บวก1บวก1บวก8บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ30นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับมา ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับก็คือเลข6 บวกหลักร้อยบน1ครั้งนะครับ ก็คือเลข0บวกหลัก10บน1ครั้งนะครับ ก็คือเลข5บวกหลัก10ล่าง1ครั้งนะครับ ก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ6บวก6บวก6บวก0บวก5บวก3บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ34นะครับ แล้วก็จะได้เลข4มาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับผม ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ0 4นะครับ เลข0นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข4นะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่16พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2563นะครับ หลักพันนะครับผมบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ เลข6นะครับ บวกหลักร้อยบน1ครั้งนะครับ ก็คือเลข4บวกหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข4นะครับ บวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับ ก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับอีก1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ6บวก6บวก4บวก4บวก4บวก0บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ32นะครับ เราก็จะได้เลข2มาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับก็คือ เลข6นะครับ บวกหลักร้อยบน1ครั้งนะครับ ก็คือเลข4บวกหลัก10บน1ครั้งนะครับ ก็คือเลข0บวกหลัก10ล่าง1ครั้งนะครับ ก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่อีก1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ6บวก6บวก6บวก4บวก0บวก4บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ34นะครับ เราก็จะได้เลข4มาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ2 4นะครับผม ก็ รอลุ้นนะครับรอผล ในงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2563นะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ